กินอะไรจ้า
แต่จะว่าเน็ตอยู่ใส่เฮ็ดจัง
ที่ใส่
กระป๋องไม่เห็นมีสักบาท
โอ้ยแย่ไปหมดแล้วเปื้อน
เอา ไม่กินเหรอ
โอ้โห ไอติม ไอติมรับซื้อบักพร้าวไว้น้ำบ่
อ๋อใช่ครับอาจารย์ ซื้อครับอย่างนี้นะสิบผมผมให้ผมให้สิบบาทครับ
เนาะเต็มเต็มต้นหมอโพอยู่หมด
น้ำหอมมันมันไม่ได้มันแต่มันได้ความความหอมครับ ครับ
อันนี้ว่ากินป่ะครับ
เออว่าน้ำหอมแก่ๆนี่นะ
ใช่ครับ ซื้อครับผมซื้อ
ยังไง
ก็ตามขนาด
นั่น
นู่นจะมาเอาด้วยทลายนั่น
อ๋อครับ
จะบอก
คุณหมอ
อันนี้ของผู้บน
ทลายนั้น
อีกอันนึง
ช่วงที่มัน
เป็นขนมปังเหรอครับ
อันนี้อร่อยไหมคะ
ช่วงที่มันกำลังอ่อนๆไอ้
เอางี้ครับลุงหมอลุงลุงหมอกล่าวว่ากะโหลกข้างในเขาดำที่มันเขย่าแล้วมีน้ำอะครับ บอกผมได้เลยผมมาซื้อ
อ๋อโอเค
ครับคุณหมอผมซื้อจริงครับผมไม่โกหก
อ่า พวกนี้เคยมาซื้ออยู่
ลูกพิการน่ารัก
ทลาย
ใช่ ลูกพิการ
หมอห้ามลืมนะ
นี่เหรอทลายครับ ไอ้พวกคอมเมนต์กันมัน
ไม่ใช่ครับ
มะพร้าวลูกใหญ่อะบ้านธาตุ
ครับน้ำใหญ่จริงครับ
น้ำเนื้อหนาด้วยนะลูกแดงหลังหลังไม่ใหม่ เอามา
ปาร์ตี้ไอติม
ผู้ลูกใหญ่แล้วก็เนื้อหนา
จบเลยจบ
เอาแค่ร้อยเดียว ของของลุงหมอโพผมแถมให้ ครับผม ครับไม่เป็นไร ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
อาจารย์ติดผมไหมเนี่ย
นะฮะ
ติดผมได้นะ
ติดได้ไหนนะ
ครับ
ต่อค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันเด็กติดต่อค่ะ
อ๋อติดต่อได้ครับติดต่อที่ที่
พ่อหน่อย
ได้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 ครับติดต่อได้เลยครับ
วันเด็กนี่ทำเยอะเนาะ
สั่งสั่งไปวันน้ำเขียวได้ไหม
ได้
ได้ครับเดี๋ยวผมอ่านน้ำแข็งให้ครับ
ใส่ไปใส่ไปเอง
มันกินเยอะแล้ว อ่ะพอแพ้ผลก็ไปหาคนอื่น
เยอะแล้ว
นี่ให้มันมางับ
ชาบู
นะ
ชาบู
มันเอาน้องมาน่ะ
เออมันเป็นทั้งขาวทั้งดำน่ะ
บ้านนั้นใช่ไหม
แดง
เหมือนเหมือนจะแบบว่าดุร้ายมากเลยนะแต่ว่าเบรกนี่จนเบิกในงองกระโดดฟุ้น
ยางหัว
ย่านย่านไปถึงเขา
ชาบูมานี่มา
อันนี้ภาษาชาบูไม่มีทำหาไว้ไอ้
โอ้จำทำเป็นจำกันไม่ได้เลยเนาะ
มันไม่หันเลย วันนั้นอย่างนี้แหละแม่ถึงงงว่ามันใช่มันไหม
ไม่ใช่ตัวดำเป็ดปาก
อะไรก่อน ถ้ามันอยู่ทั้งวันมันนอนทั้งวันมันเพิ่งมาเห่าเนี่ย แล้วมันก็จะกลับไปนอน มันเหนื่อย
เอามึงจะไปไหนนั่งลง นอน นอน นอน
รถทำไมรถขับเร็วจังวะ
รถกรุงเทพรถชลบุรี เป็นเอกลักษณ์ของรถชลบุรีรถอะไรหยอก
อยากกินเค้กอ่ะ
อยากกินเค้กไปเอารถออกปะ
กรุงเทพ
ไปอ่ะไปเอารถออกไป
สงสารเออโคโคกน้อยมีไหม
มี
อันนี้มันกินไม่ได้
ไปแม่ฝากซื้อส้มด้วย ส้มร้านเดิมอ่ะ
ถ้าหนึ่งหนึ่ง